สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกอบัวอยู่ที่วัดมหาวนารามนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เป็นวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นวันดีที่พุทธศาสนิกชนนะคะ จะได้มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พระอรหันตธาตุนะคะ ก็ที่นี่นะคะเป็นวัน แรกนะคะ ซึ่ง จะ ทางวัดเนี่ยจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เดินทางมากราบไหว้ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันที่ สิบ มีนาคมนะคะ แต่ว่าวันนี้ พามาชมนะคะ ที่วัดมหาวนารามก่อน ซึ่งเป็นการจัดเตรียมงานนะคะ แล้วก็ตอนนี้พระบรมสารีริกธาตุได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ แต่แต่ว่า จะเปิดให้ ให้ให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้เป็นทางการคือวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่วันนี้เนี่ยสามารถเข้ามากราบไหว้มาเวียนเทียนได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีประชาชนบางส่วนนะคะ เดินทางมากราบไหว้มาเวียนเทียน แล้วพรุ่งนี้ จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ไปตั้งต้นที่ศาลหลักเมือง แล้วก็แห่กลับเข้ามาที่วัดมหาวนารามนะคะ แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราได้มากราบก่อนเลย แล้วก็พามาชมบรรยากาศของวันแรกคือวันที่ เก้า มีนาคมก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเดินทางมาถึงที่วัดนะคะ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ อันนี้สามารถหยิบไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดินไป ที่ด้านหลังคือเป็นวิหารของพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะคะ เดินไปเวียนเทียนแล้วก็ไปกราบไหว้อธิษฐานนะคะ เพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างในแล้วนะคะ ส่วนใครที่ ไม่ได้อยากจะมาหยิบดอกไม้จากทางวัดเตรียมไว้ให้เตรียมดอกไม้มาเองก็ได้นะคะ เวียนเทียนแล้วก็เอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหยิบดอกไม้แล้วก็ไปเวียนเทียนรอบวิหารนะคะ ไปอธิษฐานไหว้ พระบรมสารีริกธาตุกันนะคะ อ๋อ มีธูปอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวหยิบเป็นชุดนี้เลย ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ได้ดอกไม้แล้วนะคะค่ะ ตรงนี้จะเป็น วิหารของเอ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะคะ ซึ่งข้างในก็มี พระพุทธรูปนะคะ ที่เราเคารพศรัทธานะคะ ก็คือหลวงพ่อใหญ่อินแปลง สวยงามมากค่ะ เป็นวิหารที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วก็ทางวัดเปิดไฟนะคะ ตอนนี้ประชาชนยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่มากราบไหว้ในวันพรุ่งนี้รับรองว่าจะต้องเยอะแน่ๆนะคะ แต่ว่าทางจังหวัดอุบลเนี่ย ก็ได้จัดมีการจัดวางแผนขั้นตอนในการเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุไว้เป็นอย่าง
รู้สึกปลื้มปิติมากเลยค่ะที่สามสิบปีมีครั้งหนึ่งไม่มีครั้งไหนยิ่งใหญ่เท่ากับครั้งนี้เลยค่ะ
ตื้นตันใจมากค่ะที่ได้มากราบสักการะ
ตื้นตันใจมากค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุ
แล้วมาเป็นคณะหรือมายังไงครับ
อ่ามาครอบครัวค่ะ
มา
ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีตามกันมาอีกนะคะ
เออยายสั่งแม่เลย
อาจารย์ <laughs> สวัสดีค่ะ จะเรียบสู้ใช่ไหม <laughs> จ้า บ้านมงเนี้ก็ เมียนความปลื้มปิติที่ บ้านมกราบ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ที่เราเคารพบูชาท่าน
คือ เองมันเด้งทา ประมาณชนำติดบ้านเคย มือนี่ประมาณชนำสามสิบชนำมันบ้านมาเคยมานองคือว่าเป็นบ่อนของเองหน่อยแต่เองเกิดมาในศาสนาพุทธ
อ่า
หน่อยแล้วก็ สาธุชน ทั่วโลกเขาปรารถนากัน
อ่า
แต่เราไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติถึงจะเจอเออมันเองแต่ประมาณพบประมาณเจียดน้องบ้านโมปฏิ บ้านกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่า
แล้วก็พระสารีบุตรให้พระพกโมคคัลลานะ ขยมอคุณเจริญมาได้บ้านมกราบนี่บาน โนอคุณอย่างเจริญขมาก็มันได้เศร้าเด้งใหญ่เนาะโอเคอคุณเจริญมา
ยายยายปนเลยนะทำไมไทยยาย
อ๋อยายปนบานเลย
ยายปนบานปนขนาด แม้สรยืนสนาม
บาทโอเค เมื่อพระพุทธกาลเนาะบองพระโอนนาเมียนเวเลียก็เอ่อเจิญโม บาทเพราะว่าเอง น้อย เองมันเด้งประมาณพบประมาณเจ็ดอังบานโมเคย แต่เนาะกิโมเมื่อกินมวนโมปิปติอินเดียโมหนูเองก็เมียนเวียสนาบานโมพบบานโมเคย หน่อยคือว่าบนของเองเนาะหน่อยแต่มาเจียดนี้บานโมเคยก็ ยังเองแบบเปรียบเสมือนเตือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ เนาะบานมาเตือนนักกะเลงกะเลงนี่กะเลงศักดิ์สิทธิ์คือเองบานที่บูเจียศาสนาพุทธไอโจรมันบานเตบานหน่อย อ้อยสาธุชนไอเนาะตระหนัก ตระหนักอ้อยดอลทา มันเงี้ยมันเงี้ยเคยมันเงี้ยพบเตน้องบานเคยบานหมกกราบดอกประเตลคลวนอย่างเจคือว่าบนเวียสนาของเองเจริญสาธุ
ว่ารู้สึกยังไง
ยายรู้สึกจั่งใดที่ได้มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุ
ดีใจค่ะ มาสี่คน
สี่คนก็ลูกกับหลานบ่
ลูกหลานลูกหลานลูก
โอ้
หลานสองคนลูกคนหนึ่ง
ไม่ไงรู้สึกจังไหนนะมื้อนี้นะ
ดีใจค่ะ
ดีใจ
จ้า
อ๋อได้ไหว้ยังครับ
ไหนคะ
ได้ไหว้หรือยังได้ไหว้แล้วบ่
ยังไม่ทันได้ไหว้ค่ะแต่ย่อมือ
โอ้สาธุตรงนี้ก็ได้
สาธุ
สาธุนั่นแหละ
สาธุ
ประทานโทษเลี้ยวซ้ายแยกไป ผ่านวัด มณี วัดวัดป่าน้อยแล้วก็ตรงมายังวัดมหาวนาราม ใหญ่ตรงนี้นะคะ ฉะนั้น ขณะที่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่เก้ามีนาคมก็เป็นวันเตรียมงานนะคะแล้วก็เปิดให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยได้เดินทางมากราบไหว้ พระบรมสารีริกธาตุแล้วนะคะแล้วก็ในขณะที่ทางวัดก็จัดเตรียมงานไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาสังเกตการก่อนแล้วก็ได้มากราบไหว้ก่อนนะคะก่อนพิธีจริงจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้คือวันที่สิบมีนาคมนั่นเอง ก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้เหมือน เอ่อได้สมปรารถนานะคะเพราะว่าได้ตั้งเคยตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าอยากจะได้มากราบไหว้ พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าใกล้ๆนะคะแล้วก็ฝันเป็นจริงแล้ววันนี้นะคะครูกอบัวได้มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอรหันตธาตุคือพระโมคคัลพระโมคคัลลานะแล้วก็พระสารีบุตรด้วยนะคะมีความรู้สึกว่าปลื้มปิติอิ่มบุญอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูกอยากให้ คนที่ยังไม่มีโอกาสได้มาแล้วก็ มีกำลังกายกำลังกำลังใจมีกำลังทรัพย์นะคะมีวันเวลาโอกาสที่เหมาะสมเพียงพอแล้วสามารถเดินทางมาได้ได้เดินทางมาที่วัดมหาวนารามที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ได้มากราบไหว้ขอ สิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของตัวท่านเองนะคะวันนี้เป็นวัน ที่วันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะก็จะขอนำเสนอนะคะ พิธีเตรียมการแห่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ไว้ พามาชมบรรยากาศในวันแรกไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะส่วนพิธีจริงที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบมีนาคมพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อย รับชมนะคะคลิปต่อไปนะคะบรรยากาศต่อไปวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ